u i t r ล i t ผลไม้ a p p l e apple apple b a n a n a บานานากล้วย c o c o n u t โคโคหนัมะพร้าว g r a p e g r a ฟ e องุ่น l e m o n เลม o n มะนาว m a n g o mango มะม่วง P A P A Y A พ p พย a มาแล้วก็ P I N E A P P L E p า f แสับปะรด S T R S T R A W B E R R Y สตรอเบอร์ร อวี a v o c a d o, อะโวคาโดอะโวคาโด g e a v a เก้าฝรั่ง p e a c h, p ลูกท้อ k i W i, ki, kiwi, d N ดูเรียนทุกเรียน P-O-M-E-G-R A-N-A-T E คาไม่คิดคับทิม R-O-S-E-A-P-P-L-E รถอัพบชมพูก J U I T จะกขนนแต่เป A T E R M E L O N วัตเมลอนแตงโม C H E R, R Y ชอรีรี่